1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกรซหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน อยู่แต่ในห้องเกรซอึดอัดอะคือเกรซพยายามจะหนีจากทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะพักแค่ไหนอะเราก็ยังคงรู้สึกเหนื่อย
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับช่องเกรซ รีบปิดฟันปะทำไมไม่บอกกันเลยอะแล้วก็มีกันแค่นี้ทำไมไม่บอกกัน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับช่อง Grace มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้คือ the long awaited vacation เพราะว่าฉันเนี่ยทำงานมาติดต่อกันหลายอาทิตย์มากทั้งเดือนเนี้ยเกรซว่าเกรซยังไม่ได้มีวันไหนที่ไม่ได้คิดถึงงานเลยอะเราก็เลยอยากจะแบบ get away จากสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะเกรซว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะมาพูดคุยในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขับรถก่อนไปถึงก่อน ตอนนี้มันยังเล่าไม่ได้ไงมันแบบมัน mood ไม่ได้ get ปะ I got the recipe and it's called black magic. Let's do a mini room tour นะคะ ที่เกรซจองมาเป็น corner view เอาเป็นว่าแพงที่สุดอะมีตังค์เหรอเฮ้อพอดีห้องมันหมด อยากจะให้มาดูห้องน้ำกันเลย เพราะที่เกรซจองห้องเนี่ย เพราะห้องน้ำค่ะอ่ะ อันนี้จะเป็น walk in closet นะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าอะไรของเราได้ มีตู้เซฟด้วย แล้วก็พื้นที่มากมายสำหรับเสื้อผ้า 1 วัน ก็เผื่อใครพกมาเยอะไงเหมือนดิฉันเนี่ยอะของเยอะมีพื้นที่ให้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยห้องน้ำ minimal classy สีขาวนะคะสะอาดทุกอย่างดูแบบ clean ดูใหม่ที่สุด แต่นี่อ่างอาบน้ำเห็นวิวทะเลค่ะ สวยเฮ้ยเฮ้ยแมลงสาบปะเนี่ยอีมันไม่ใช่ มันคือแมลงอะไรอยู่ข้างนอกอะ Anyways, this is the bedroom นะคะ ซึ่งก็เป็นเตียง king size ไปเลย นอนคนเดียวฟินๆ มา test ระบบเตียงกันหน่อยนะคะ อันนี้คือ test ระบบอยู่เตียงค่อนข้างไม่นุ่มนะ ที่ห้องเกรซมันแพงกว่าชาวบ้านนะคะ เพราะเกรซได้ห้องมุม corner view แบบนี้ ซึ่งเกรซก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องแพงขึ้นตั้ง 500 บาทเลยเหรอ มันก็สวยอยู่ Not bad actually. อยากลงไปเล่นทะเลอะแล้วทำไมไม่ลงไป หนูกำลังดื่มด่ำวิวอยู่ get ปะ น้ำใสกิ้งเลยบางแสนจริงปะเนี่ย พอกลับมาจากจิมแบบเกรซผิวแห้งมากก็เลยจะพยายามแบบค่อยๆบำรุง ระหว่างวันมันทำให้เมคอัพของเราติดทนด้วยแล้วก็สดชื่น So before the sun sets, let's do a how am I feeling test. ตอนนี้เกรซรู้สึกยังไงหนึ่งเกรซรู้สึกขอบคุณที่วันนี้เกรซออกมาจากบ้าน <laughs> 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกรซหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ใน environment เดิมๆอะแล้วเกรซรู้สึกว่าเกรซอึดอัดอะขอบคุณตัวเองแล้วกันที่อุตส่าห์ขับรถมาชั่วโมงครึ่ง <laughs> เพื่อที่จะมาบางแสนอย่างนี้นะคะ mood ดีมากได้แบบอ่านหนังสือ รับลมทะเล หัวไม่ค่อยเหนียวเหนียว anyways เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังรู้สึก burn out จากไม่ว่าจากการทำงานหรือจากการเรียน I feel you, it's fine <laughs> มีใครรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเราจะพักแค่ไหนอะเราก็ยังคงรู้สึกเหนื่อย ยังรู้สึกท้อไม่มี motivation ในการกลับไปทำงานหรือกลับไปเรียน พยายามจะนอนให้เต็มอิ่ม พยายามจะแบบหนีไปดูซีรีส์หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันเหมือนมันไม่ได้หายเหนื่อย เพราะจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ physical ที่เราเหนื่อย มันคือ mentally ที่เราเหนื่อย I feel you โอเค I feel you มีใครเป็นไหมที่แบบหลังจากที่เราทำงานหรือเรียนมาทั้งวันแล้ว เราจะให้รางวัลตัวเองเป็นการเข้า social media ไถ TikTok คือเกรซพยายามจะหนีจากทุกอย่างในการเข้าโซเชียล แต่ว่าหนึ่งเพราะว่าเกรซเป็น influ ใช่ไหมหัวมันคิดคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาการที่เราเข้าโซเชียลมันเหมือนเราก็ทำงานไปในตัว มันไม่มีทางที่จะหนีไปจากการพักได้เลย ถ้าเรายังอยู่บนโทรศัพท์อะและสองอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะ relate ได้ เคยรู้สึกไหมว่าเราเล่นโซเชียลไปเรื่อยๆเราสมองเราล้าเรารู้สึกเหนื่อยอะถึงแม้เราจะนั่งอยู่เฉยๆอะมันคือการหลั่งของโดปามีนนะคะ ซึ่งมันหลั่งบ่อยและถี่เกินไป มันทำให้สมองเราล้า There's actually so much science backing up this that จริงๆ แล้วเราไม่ควรจะเล่น social media เกินแบบวันละ40นาทีซะด้วยซ้ำอะแต่ว่าด้วยโลกปัจจุบันเราเข้าใจว่าแบบบางทีมันเป็นเรื่องที่ addicting มากๆ แต่เกรซอะมา realize ว่าการที่เกรซถ่ายโซเชียลไม่ได้ทำให้เกรซพักได้เลยอะเกรซเหมือนแบบ compare ตัวเองกับคนในโซเชียลโดยไม่รู้ตัว เรารู้สึกว่าเรา down อะบางทีเอ้ยมันเป็น motivation ที่ดีเฮ้ยเราอยากจะเป็นอย่างเขา แต่ในทางกลับกันเฮ้ยเขาอายุเท่านี้แล้วทำไมเขาเก่งได้ขนาดนั้นแล้วเราเป็นใครทำไมเราทำไม่ได้สักนิดกดดัน เพราะฉะนั้น social media ใช่มันเป็นที่ที่เราได้ทำงานหาเงินอะไรเงี้ยแต่เหมือนเป็นหลุมพรางเช่นกันที่พาเรา depressed ได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เกรซก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมา social detox นะคะเกรซใช้โทรศัพท์ตั้งใจใช้โทรศัพท์ถ่ายเพราะว่าเกรซจะได้ไม่แตะโทรศัพท์เลยไม่เข้าโซเชียลเลย เพราะฉะนั้น I'm sorry if the quality is not too good, but just bear with me, okay? อาจจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกอีกสักนิดนึง So refreshing. This is so good, by the way. You can see that glow. Oh, wow, that glow. Food is here. ปาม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 ได้ยินเสียงกระดูกปะเมื่อกี้ ถูกต้องก็สั่งมาเซ็ตหมูค่ะ คนไทยแปลว่าใส่ใจ พูดต่อสิก็น่าจะสั่งเซตหมูนะคะ หมูเสือร้องไห้สักอย่างอ่ะ อร่อย เค้กกล้วยหอมชีสเค้กสั่งมาแบบมั่วๆ ปกติไม่ได้กินอยู่แล้ว อร่อยนะ ไดฟูกุสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต หวานมันมีความแบบ fudgy fudgy แบบเนี้ยแกชอบ อันนี้มันแบบ fudgy มันความสุขอะ ตีฟองได้เท่า เนี้ย To ride on. I'll pretend on you. เกรซจะชอบใช้สิ่งนี้ในการนวดผม คือยิ่งใครเป็นคนที่แบบต่อเล็บมีเล็บยาวแบบเกรซอะมันเกาหัวไม่ฟินอะคือเกรซรู้สึกเลยว่าผมอะมันสะอาดมากขึ้น มันจะช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ ผมเราก็จะสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น โตไวขึ้น แล้วก็ฟินเพื่อความฟินล้วนๆ เมื่อยอะ เจ๊งแจ๋วตึ๊ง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 ฮอตดอก สิ่งนี้คือผ้ามหัศจรรย์ที่จะทำให้ผมเรามันแห้งไวมากขึ้นก่อนเป่า เพราะแกเป็นคนผมเยอะไง กว่าจะเป่าเสร็จคือแบบ 20 นาทีดีมาก innovation ระหว่างนั้นเราก็จะทาสกินแคร์ไปด้วยนะคะ เกจะใช้ moisturizing mist นะคะ ลงก่อนทาสกินแคร์ จริงๆมันคล้ายๆแบบโทนเนอร์อะทุกคน วิดูความผิว จากที่อ่านมา mechanism ของตัวเนี้ยมันคือการเคลือบผิวทำให้ผิวมันชุ่มชื้นเป็น barrier ให้ทันที เอาไปใช้ระหว่างวันได้ work ดีมาก ทำไมเขาทำสินค้าดีทุกตัวงงมาก เออ น่าจะเห็นเซรั่มขวดนี้ของเกรซรอบที่4 35เพราะมันดีมาก นี่คือขวดที่ 4 ของเกรซแล้ว เกรซไม่ได้ใช้แค่หน้านะ เกรซใช้ทั้งตัว มันเป็นตัวที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวกระจ่างใสไวมาก และอ่อนโยนมาก ใครมีปัญหาเรื่องของผิวหมองรอยสิวฝังลึกมาก ไม่หายสักทีต้องลอง ต้องลองจริงๆ จริงๆมันมีสาร brightening ตัวอื่นในตลาดนะ เช่นวิตามินซีเมลาซิลอะไรเงี้ย แต่บางคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆอย่างเกรซเนี่ยอาจจะใช้แล้วแพ้ได้ แต่ตรงนี้ทุกคนเห็นปะมันเขียนว่า alpha arbutin มันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า arbutin ธรรมดา และสาร brightening ตัวอื่น เพราะว่ามันเสถียรทำให้ได้ประสิทธิภาพในระยะยาวมากกว่านะคะ คือมาสังเกตดูก่อนนะเนี่ยรอยสิวข้างแก้มเกรซอะชัดมาก ตอนนี้คือแทบไม่ต้องกลบคอนซีลเลอร์แล้วอะแล้วรอยสิวเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในโลกใบนี้ ทุกคน get ปะอ่ะไหนๆละเดี๋ยวขอแนะนำมอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้ โอ้โห ต้องดู นี่นะคะอ่ะทาแค่นิดเดียว ดูความ glow นี่คือมอยส์เจอไรเซอร์ที่ the best the best you listen to me ละ the best ไม่ว่าคุณจะผิวแห้งแค่ไหน เกรซรับประกันว่าตัวนี้ใช้รอด เกรซเอาไปจีนอากาศแห้งมาก หนาวมาก ช่วยชีวิต ตัวนี้ช่วยชีวิตมาก จะหมดแล้วอะทุกคน รบกวนทางแบรนด์ส่งมาให้เกรซด้วย Peptide Eye Patch สำหรับใครที่นอนน้อย ฉันเอง ทริคสำหรับใครที่มีข้อศอกข้อเข่าคล้ำก่อนอันเนี้ยเกรซเป็นคนที่ชอบคุกเข่าบ่อยๆใช่ปะบริเวณเนี้ยมันก็เลยจะคล้ำง่าย ให้ลองผสม Alpha Arbutin นะคะ กับ Moisturizer ที่มี Ceramide อันนี้เกรซใช้ของ COSRX อีกแล้วนะ มันดีมาก เพียงแค่คุณเนี่ยจก Moisturizer ก่อนปุ๊บ โป๊ะต้องเป็น moisturizer ที่มี ceramide เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยลดการเสียดสีของผิว พอผิวมันเสียดสีเนี่ย มันก็จะทำให้คล้ำมากขึ้น ผสมเซรั่ม Alpha Arbutin ผสม แล้วก็มนุษย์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 แล้วเกรซก็ทาไปเลยค่ะ ดินท้ายทั้งตัวเลย เน้นศอกหน่อย ทุกคนต้องได้ดูรูป before ของเกรซก่อนหน้านี้คือคล้ำมากไปเลเซอร์กี่รอบก็ไม่ช่วย ต้องใช้อะไรที่มันผลัดเซลล์ผิวเท่านั้น อันนี้คือไม่ใช่เลยนะ ช้ำเกรซหกล้มขากางเกงตัวเอง นี่ยังไม่จบเลยเหรอ ใช่จ้า ฉันก็อยากจะจบแล้วเหมือนกัน2 ชั่วโมงอะคนมันจะสวยเนาะเอาจริง everything routine อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำทุกวัน มันแค่ทำในวันที่เรารู้สึกว่าเราพิเศษแบบอยากจะปฏิบัติตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเซรั่มผมนะคะ แต่เป็นแบบฉีดมันก็จะไม่รู้สึกหนักผมมาก เกรซจะทา oil ทาผมก่อนและหลังเป่าเลย ผมเราจะได้ไม่ชี้ฟูนะคะ มันจะมีvolume มากขึ้นเมื่อเทียบกับแบบแค่ทาหลังเป่าอย่างเงี้ย จะกัดกี่สีก็ไม่มีดราม่าบ๊ายบาย สวยมาก เกรซมีความลับมาบอกพวกหนังซีรีส์หรืออะไรก็ตามที่เขาดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะน่าจะมีแค่เกรซคนเดียวในประเทศที่ไม่ได้ดู อย่างสงครามส่งด่วนอะไรเงี้ยที่โอ้โหดังพลุแตกแกไม่ดูแกไม่เข้าใจ context เลย ใครมาบอกโอ้ลี่จุงลี่จังจุกจักนี่จะเหมือนสงครามส่งด่วน ฉันไม่ get ฉัน relate ไม่ได้ I'm sorry สาเหตุที่เกรซไม่ค่อยดูหนังไม่ค่อยดูซีรีส์เพราะเกรซจะรู้สึก guilty เกรซจะรู้สึก guilty ว่าทำไมถึงเรานั่งดูอะไรที่มัน2-3ชั่วโมงของชีวิตอะเราเอาเวลาไปทำงานเนี่ย toxic มากเอาจริงนะ ฉันคือจะไม่ปล่อยให้ตัวเองได้แบบไม่คิดถึงเรื่องงานเลยอะเราคิดว่าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานมันคือไร้สาระแล้วมันเปลืองเวลาแบบโอ้โห this is so bad <laughs> แล้วมันเป็น mindset ที่เกรซมีตั้งแต่เด็กอะ get ปะมันก็เลยยากที่จะเปลี่ยนแต่เรากำลังค่อยๆเหมือน tweak มันนะคะทุกคนว่าโอ้จริงๆชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่เราจะมานั่งไม่ enjoy กับมัน ถ้าอยากดูก็ดูไปเลยบอกตัวเองอยู่ เราจะ remind ตัวเองว่าถ้าสิ่งนั้นมันทำให้เรามีความสุขทำไปเลยทำไปเถอะเกรซกำลังทำสิ่งนี้อยู่ทุกคนมันคือ scrapbook นะคะ จริงๆอ่ะมันเสียตังค์เกรซก็เลยเอา template จาก Canva ที่มีอยู่แล้วนี่ แล้วก็เอารูปอะมาใส่ในนี้อีกทีนึงแล้วมันก็จะเป็น flip แล้วมันก็จะเป็นหนังสือเป็นเล่มแบบเนี้ยเพิ่งเริ่มด้วยหน้าแรกที่เป็นทริปจีนที่เกรซไปทำอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใน1เดือนอะใครที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองแย่มากแบบตกต่ำไม่มีอะไรดีเลย อยากให้กลับมาที่ปัจจุบันก่อนนะคะ แล้วมานั่งทำ scrapbook ยิ่งเป็นคนที่ถ่ายรูปเยอะมากๆอะลองเอามานั่งใส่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 ดูแล้วเราจะสังเกตเห็นได้มากขึ้นว่าจริงๆ มันไม่ได้มีเรื่องแค่ไม่ดี เราแค่สังเกตเห็นแค่เรื่องไม่ดี มันมีเรื่องดีๆหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น เราแค่มองไม่เห็นมันมากพอ เราไม่ appreciate มันมากพอ That's why I love doing scrapbooks พอเกรซมีเวลาว่างๆเกรซก็จะทำอะไรแบบนี้ ก็นานๆทีแหละที่จะว่าง <laughs> ก่อนอำลาคืนนี้ไปนะคะจะมาใช้ Hydrogel Mask ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เกรซใช้ หลักการคือมาร์กไว้ค้างคืนเลย ปล่อยให้สารสกัดแน่น ๆ ของเขาอะซึมเข้าสู่ผิว ก่อนหน้านี้ก็ไม่อินหรอก รู้สึกแบบขี้เกียจมาร์กทำไมอะไรเงี้ย โอ้ทุกคนเสกผิวใหม่ข้ามคืนนะคะ เวลาเกรซไปแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยต้องการเตรียมผิวแบบเร่งด่วนมาจบที่ Hydro Mask เสมอ Good morning ต้องตื่นก่อน 10 โมงเพราะว่าต้องไปกินข้าวเช้า จากมาร์คสีขุ่นเมื่อวานนี้กลายเป็นสีใสแล้ว บู I woke up like this, like this, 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 this. ผิวใสกริ้ง เลิศโอเค ไปกินข้าวเช้ากันนะคะ สลัดผลไม้ กล้วยส้ม scrambled egg บาทค่ะ ในทุกๆอาทิตย์นะคะเกรซจะทำสิ่งที่เรียกว่า Sunday Reflection ก็พยายามทำทุกอาทิตย์นั่นแหละ เพราะว่ามันทำให้เกรซเข้าใจตัวเองมากขึ้นมั้ง การที่เรา reflect กับตัวเองอะมันทำให้เรารู้ว่าอะไรที่มันให้ energy เราอะไรที่มัน drain เราอะไรที่เราชอบจริงอะไรที่เราไม่ชอบจริงๆ เราจะได้ทำให้อาทิตย์ต่อไปอะมันดีขึ้น mental health เราดีขึ้น มันทำให้เราคิดย้อนกลับไปว่า ถ้าอาทิตย์ต่อไปมาถึงเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรต่อ อาทิเช่นเกรซพาตัวเองออกไปในสังคมใหม่ๆ ซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มใหม่ที่ energy ไม่ได้ match กัน อันเนี้ยทำให้เกรซ drain มากเพราะเกรซรู้สึกว่าเกรซไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเกรซต้องแบบงัด energy ออกมาเพื่อที่จะมาสร้าง conversation เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกรซอยากจะปรับปรุงก็คือเราแค่หาเพื่อนที่เราสบายใจด้วย You can be friendly with everyone, but you don't have to be friends with everyone. หรืออะไรที่เกรซรู้สึกว่าได้ energy เนี่ย การไปกายภาพบำบัดทำเพื่อตัวเองแล้วรู้สึกดีหลังทำรวมถึงสิ่งที่เราอยากจะปรับปรุงในอาทิตย์หน้าอาทิเช่นที่เกรซเขียนเนี่ยคือนอนก่อนตี 1หรือว่าอยากมีความใจเย็นความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยทุกคน หลังจากที่เรา reflect ตัวเองเสร็จแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการอะไร คุณต้องการอะไร ชีวิตคุณต้องการอะไร ชีวิตคุณต้องการอะไร ถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆแบบไม่มีเป้าหมายอ่ะมันเหมือนเดินในที่มืดอ่ะแต่การเขียน reflection อย่างเงี้ยเหมือนเรามี ไฟฉาย ไปเขียนเลยมันดีมาก นี่หลักฐานว่าเกรซเข้าใจตัวเองมากแค่ไหน มันไม่ใช่แค่เรื่อง mental health นะ มันเรื่องของแบบอาชีพเรื่องของการงานด้วย เพราะว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไร เรารู้ว่าเราต้องไปประกอบอาชีพอะไร เรารู้ว่าเราหาเงินวิธีเนี้ยเรา happy อะชีวิตเรามันก็เลย happy ไปด้วย get ปะ Sometimes we don't know ourselves ใช่เราอยู่กับตัวเองตลอด แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักตัวเองทั้งหมด get ปะมันต้องใช้เวลาในการแบบอยู่คนเดียว ไม่คุยกับใคร ในการ detox ทุกอย่าง ตอนนี้เรากำลังไล่ตามความฝันของใคร ความฝันของคนบน social media หรือว่าของตัวเอง สรุปคุณต้องการอะไร เกรซจะต้อง check out ในอีก 9 นาที คือลืมดูเวลา ต้องทำเวลานะคะ ต้องทำเวลา R Alpha Arbutin นะคะ เลอะเนี่ยเกรซจะมาบอกเรื่องช็อคที่ทำให้ทุกคนต้องไปซื้อ COSRX พี่มา NCT Dream เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะหล่อมาก มีแค่คนหน้าตาดีเท่านั้นแหละค่ะที่ใช้ COSRX เหมือนกัน คือเกรซใช้สินค้า COSRX มานานไง คือก็ต้องเหมาอยู่แล้วต้องซื้อเหมา เราต้องเปย์ผู้ชายที่รวยกว่าเรา เหมาเท่านั้นค่ะเหมา นอกจาก Alpha Arbutin อ่ะ มันมีความอ่อนโยนสามารถทาได้ทุกบริเวณของผิวนะคะ ถึงแม้จะเป็นใต้วงแขนที่เรามองว่าแบบผิวมันอ่อนแอมากๆ ถ้าสมมติว่าเราทาตัวไหนที่มันแรงเกินไปอ่ะ อาจจะคล้ำกว่าเดิมนะคะ ใช้สาร whitening ที่มันอ่อนโยนแบบนี้ก็จะดีมาก ตบด้วย ceramide ทาได้ทั้งตัว จริงๆชโลมแล้วทาได้ทั้งตัวเลยเกรซจะแต่งหน้าแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเฮ้ยเมื่อกี้ทีสองอย่าเรียกว่าแต่งเลย recap social detox 24 ชั่วโมงเอ้ยจริงคนอื่นเขาทำแบบ 48 ชั่วโมง หรือว่าทำนานกว่านั้นเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่เกรซมองว่าเอาตามความเป็นไปได้ของชีวิตดีกว่า <laughs> ถึงแม้มันจะเป็นแค่วันเดียวทุกคน แต่ว่ามันทำให้เกรซได้อยู่กับตัวเองจริงๆ เหมือนได้หายใจอะแต่ก่อนอันนี้คือเหมือนต้องวิ่งมาราธอนตลอดเวลา I'm happy <laughs> Worldless to me. Bam, bam, bam. Dashi make you mine. Day I feel so new. Feels like 90. Say what? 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 1 9. Mark Lee back again. อันดับหนึ่งของคนที่แพ้เสียงในหัว คือฉันเอง <laughs> อีก 30 นาทีถึงที่แล้ว แต่หนูหิวต้องได้กินตอนนี้ เป็น cheat day ปะ Cheat day every day <gasps> I love จริงๆ มันจะมี curly fries ของ AW อะแต่เขาปิดตัวแกกินอะไรอีกอะอร่อยมาก I love ของอ้วน เกรซเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันจะต้องอาบน้ำแบบทั้งตัวหลังจากที่เราสปาเสร็จทั้งสครับทั้งน้ำมันเกรซก็เลยไม่ได้ทาครีมเลยมาทาครีมก่อนผิวแห้งขับรถพอได้อะรับไม่ได้ เหมือนเดิมดีที่พกกระปุกใหญ่จกโป๊ะคือเนื้อมันดูหนักๆหนาๆใช่ป่ะทุกคนแต่ว่ามันซึมไวมาก ก มาแล้วแป๊บนึง เออไปมาเออ Ooh, if you big boy throwing three stacks, I'ma show you how to buy your mismatch. Roll back up and on a track. 누나 너 예뻤어. Sexy, so dangerous. 가지마. 몰라. 오 없는다. 하루 만나 여기까지. Oh yeah. Make me feel so high. 미치겠어. 수 없어 누가 누가 좀 커질까 다시อุ้ยผ่านโรงเรียนน่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบเลย Chewing up. Alright, that concludes my vacation นะคะ โดยที่เราไม่ใช้ social media ก็ตอนแรกก็คิดว่าทำไม่ได้แน่เลยอย่างเงี้ย แต่ก็เพราะว่าเรามีกิจกรรมทำเยอะมาก enjoy enjoy มาก อยากจะแนะนำเพื่อนๆ ให้หาเวลาในการไป staycation นะคะ หรือว่าอย่างน้อยก็พักจาก social media บ้าง เพราะว่าเอาเวลามาอยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองมากขึ้น อ่ะ วันนี้เราขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย